สวัสดีครับอยู่ผมเตอร์ในช่อง FilmSpeed นะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงข่าวลือข่าวหลุดของทาง Sony เอ เจ็ด อาร์ ห้า นะครับผมหรือว่า เอ เจ็ด อาร์ วี เรียกเป็นตัว V ก็ได้นะเพราะว่าถ้าเรียก อาร์ ห้า เนี่ยบางคนเป็นนึกถึง Canon นะครับผมก็สำหรับตัวนี้เนี่ยเรียกว่ามีข่าวลือข่าวหลุดออกมาเรื่อยๆนะครับผมคลิปนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะมาสรุปกันสักหน่อยนะครับผมว่าข่าวลือของ เอ เจ็ด อาร์ ห้า เนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับผมล่าสุดเนี่ยทาง Sony เขาก็มีการปล่อยในส่วนของเรียกว่าเป็นแบบไลฟ์ล่วงหน้านะครับผมตั้งเวลาไลฟ์ไปแล้วว่าเขาจะมีการไลฟ์เปิดตัวสินค้าในตระกูลอัลฟาของเขาเนี่ยในวันที่ ยี่สิบหก ตอน สามทุ่มนะครับผมซึ่งผมก็น่าจะไลฟ์ดูงานแล้วก็แบบเอออธิบายแปลอะไรอย่างนี้ไปด้วยนะผมก็สามารถติดตามมาดูไลฟ์ด้วยกันได้นะครับผมทีนี้ในส่วนของสเปคของ เอ เจ็ด อาร์ ห้า เนี่ยมันจะมีอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ Sony Alpha Rumor เนี่ยเขาก็มีการเดาไว้ว่าจะอยู่ที่ประมาณ สามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญถึง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับผมหรือว่าตีเป็นราคาไทยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับผมซึ่งราคานี้เนี่ยจะจริงไม่จริงต้องรอดูในวันเปิดตัวกันอีกทีนะฮะในส่วนของสเปคของ Sony เอ เจ็ด อาร์ ห้า ที่หลุดออกมาตอนนี้เนี่ยคร่าวๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับเซนเซอร์ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับเซนเซอร์ที่เป็นแบบ Full Frame ความละเอียด หกสิบเอ็ด ล้านพิกเซลมาพร้อมกับชิปประมวลผลรุ่นใหม่นะครับผมแน่นอนว่ามีความเร็วแรงขึ้นนะครับมีการใส่ระบบ Auto Focus แบบใหม่นะครับผมที่จะประสานในส่วนของเทคโนโลยี เอ ไอ กับ Deep Learning นะครับผมที่จะมาช่วยในส่วนของการที่จะทำให้การโฟกัสเนี่ยมีความแม่นยำแล้วก็มีความฉลาดมากยิ่งขึ้นนั่นเองฮะสำหรับสเปควิดีโอเนี่ยตอนนี้มีข่าวลือว่าสามารถถ่ายได้สูงสุดที่ความละเอียด แปด เค นะครับผมที่ ยี่สิบสี่ เฟรม ซึ่ง แปด เค ตรงนี้เนี่ยจะมีการ crop ลงมานะผมน่าจะเป็นการ crop ที่เป็นการประมาณ หนึ่งจุดห้า ประมาณนี้นะครับผมก็จะเป็นระยะแบบ เอ พี เอส ซี ของทาง Sony นะฮะสำหรับ สี่ เค เนี่ยตัวนี้มีข่าวลือว่าจะเป็น สี่ เค หกสิบ นะครับผมกับ สี่ เค ยี่สิบสี่ เฟรมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นการถ่ายแบบ Full Read Out นั่นเองมีการให้ในส่วนของ S Cinetone มาให้นะครับผมสำหรับใครต้องการจะถ่าย Log แบบของ Sony เนี่ยตัวนี้ก็มีมาให้ด้วยนะฮะแล้วก็จะมีในส่วนของ Heat Sink นะครับผมที่เป็นแบบเดียวกับตัว Sony เอ เจ็ด เอส สาม นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมาช่วยในการระบายความร้อนในการถ่ายวิดีโอที่ใช้เวลานานๆนะครับผมรวมถึงวิดีโอที่มีความละเอียดสูงเนี่ยความร้อนมันก็จะสูงตามไปด้วยตรงนี้ก็จะเข้ามาช่วยเช่นเดียวกันนะฮะแล้วมันจะมีสองเทคโนโลยีที่ผมมองว่ามันค่อนข้างน่าสนใจสำหรับข่าวลือนี้นะครับผมก็คือระบบ Pixel Shift แบบใหม่ซึ่งตรงนี้เนี่ยในรายละเอียดของตัวข่าวจาก Sony Alpha Rumor เนี่ยเขาก็ไม่ได้เขียนบอกอะไรละเอียดมากนักนะครับผมแต่ก็มันจะเป็นในเชิงว่าสำหรับการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยเขาก็จะอัปเดตให้มันสามารถที่จะถ่ายแบบไม่ต้องนิ่งจนเกินไปก็สามารถได้รูปได้นะครับผมเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ย Pixel Shift เนี่ยจะต้องอยู่เป็นแบบนิ่งมากๆตั้งกล้องนิ่งๆเพื่อถ่ายนั่นเองนะครับและอย่างที่สองเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของระบบการกันสั่นนะครับผมซึ่งปกติเนี่ย Sony จะสามารถกันสั่นได้ที่ ห้า แกน แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยก็มีข่าวลือว่าใน In Body เนี่ยเขาจะสามารถกันสั่นได้ถึง แปด แกนเลยทีเดียวและสุดท้ายนะครับกับเรื่องของตัว Body ครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นการผสมผสานระหว่าง เอ เจ็ด เอส สาม กับ เอ เจ็ด สี่ นะครับและนั่นก็คือข่าวลือข่าวหลุดทั้งหมดของ เอ เจ็ด อาร์ ห้ แล้วนะครับผมในส่วนของเมกะพิกเซลเนี่ยผมมองว่ามันก็เยอะตั้งแต่ครั้งที่แล้วในส่วนของ เอ เจ็ด อาร์ สี่ แล้วนะครับสำหรับ หกสิบเอ็ด เมกะพิกเซลทีนี้ในส่วนของเซนเซอร์เนี่ยมันก็มีการที่ว่าเขาพูดถึงว่ามันจะรับแสงได้ดีขึ้นนะครับผมมันก็จะไปสัมพันธ์กับตัวของเทคโนโลยี sensor shift นะครับผมรวมถึงการโฟกัสที่น่าจะทำได้ดีขึ้นด้วยกับการที่มันรับแสงดีขึ้นตรงนี้นะครับในส่วนของ Pixel Shift เนี่ยจุดที่ผมมองว่ามันน่าสนใจในการวิเคราะห์ของผมนะมันก็คือการที่ว่าเราไม่ต้องอยู่แบบนิ่งกริบๆบนขาตั้งแบบเป๊ะๆอีกต่อไปแล้วนะครับผมถ้ามันเป็นตามข่าวลือนะเพราะว่าการที่ว่ามันจะต้องนิ่งขนาดนี้เนี่ยบางงานบางสถานการณ์เนี่ยมันก็อาจจะไม่ตอบโจทย์มากนักนะครับผมแต่ว่าถ้าคุณเป็นแบบว่าสายถ่าย land สายถ่ายแบบ architecture ที่มันแบบนิ่งอยู่แล้วอันนี้มันก็คงแบบไม่ใช่ปัญหาตั้งแต่ตัว Mark สี่ แต่ว่าพอครั้งนี้เนี่ยเขามีการปรับปรุงขึ้นมาว่าเอ้ยมันไม่ต้องนิ่งมากเนี่ยตรงนี้เราต้องดูว่าไม่ต้องนิ่งมากตามข่าวลือเนี่ยมันขนาดไหนนะครับผมมันก็จะไปสัมพันธ์กับตัวกันสั่นแบบแปด stop อีกนะครับผมถ้ามัน in body แปด stop ได้จริงเนี่ยมันก็จะลบสิ่งที่มันอยู่ในหัวผมที่ผมแบบไปอ่านไปอะไรต่างๆแล้วมันได้ข้อมูลมาว่าแบบไอตัว e mount เนี่ยมันมีความแบบเล็กเกินไปนะครับผมทำให้พื้นที่ในการขยับตัวการกันสั่นเนี่ยมันไม่มีแล้วนะครับผม Sony ก็เลยอยู่กับตัวกันสั่นแบบห้า stop มานานนะครับผมถ้าครั้งนี้เนี่ยเขาอยู่ใน e mount เดิมแล้วมันเป็นแปด stop ได้เนี่ยแบบไม่ใช่แบบต้องไปพึ่งซอฟต์แวร์อะไรต่างๆเพิ่มเติมนะมันก็ค่อนข้างที่จะว้าวแล้วก็น่าสนใจว่าเออ Sony จะทำแบบไหนอันนี้ต้องรอดูกันในงานนะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราจะต้องไปรอดูกันว่าในวันงาน ยี่สิบหก สามทุ่มเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงตามข่าวลือกี่เปอร์เซ็นต์แค่ไหนนะครับผมผมก็จะมาไลฟ์ให้ดูกันด้วยแบบคุยกันแบบนั่งคุยกันแบบเนี้ยว่าคุณคิดเห็นยังไงผมแปลให้ฟังผมอธิบายให้ฟังแล้วคุณรู้สึกชอบไหมหรือคุณแบบว้าวกับเทคโนโลยีตัวใหม่ตัวนี้จากทาง Sony ไหมนะครับผมแล้วก็ข่าวลือเนี่ยมันก็แบบเชื่อได้ประมาณนึงนะแต่ก็ต้องรอดูกันตัวจริงด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงเป็นประมาณนี้นะครับผมผมเตอร์จาก FilmSpeed เนี่ยก็ขอลากันไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะผมก็จะทยอยมาทำคอนเทนต์ลงเรื่อยๆแบบนี้นะครับผมก็ฝากกันด้วยนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแนะนำว่าช่องเราเนี่ยจะทำอะไรบ้างชื่อได้มายังไงแบบช่องเกิดขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยไปดูได้ที่มุมขวาบนนะผมแปะไว้ให้แล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับหวังว่าเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ